สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สุดเศร้า เผยสาเหตุ จ.ส.ต.อนุรักษ์ โคตรพงศ์ตำรวจน้ำดี เสียชีวิตกะทันหัน เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2568 เพจ Facebook กองบัญชาการตำรวจนครบาล หรือบชน. Metropolis Police Bureau เผยแพร่รูปภาพพร้อมข้อความ อาลัยตำรวจกล้า จ.ส.ต.อนุรักษ์ โคตรพงศ์ ผบ.หมู่ป.ปฏิบัติราชการฝ่ายสืบสวนสน.มักกะสัน โดยระบุว่า ขอแสดงความอาลัยตำรวจมักกะสัน เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ เกิดเหตุเศร้าสลด ขณะ จ.ส.ต.อนุรักษ์ โคตรพงศ์ ผบ.หมู่ป.ปฏิบัติราชการฝ่ายสืบสวนสน.มักกะสัน ออกปฏิบัติหน้าที่ในห้วงระดมกวาดล้างอาชญากรรม ได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ออกสืบสวนหาข่าวในพื้นที่รับผิดชอบ ในวันที่ 29 ตุลาคม 2568 เวลา 22:30 น.เมื่อมาถึงภายในซอยปรีดีพนมยงค์ 38 จ.ส.ต.อนุรักษ์ เกิดอาการแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก และล้มหมดสติลงกลางทาง พลเมืองดีที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว ได้รีบเข้าช่วยเหลือ พร้อมแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัย ให้เข้าทำการปั๊มหัวใจ CPR เบื้องต้น ก่อนรีบนำส่งโรงพยาบาลสุขุมวิท ต่อมาพันตำรวจเอกอุรัมพรขุนเดชสำริดผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลมักกะสัน พร้อมด้วยพันตำรวจโทธนาทิพย์จิตราคณี รองผู้กำกับการสืบสวน และญาติของผู้เสียชีวิต ได้เดินทางไปติดตามอาการอย่างใกล้ชิด แต่เวลา 0:15 น.ของวันที่ 30 ตุลาคม 2568 แพทย์โรงพยาบาลสุขุมวิทแจ้งว่า จ.ส.ต.อนุรักษ์ โคตรพงศ์ได้เสียชีวิตแล้ว กองบัญชาการตำรวจนครบาลขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของ จ.ส.ต.อนุรักษ์ โคตรพงศ์ ผบ.หมู่ป.ปฏิบัติราชการฝ่ายสืบสวนสน.มักกะสัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ